เอ๊มันก็สมกับราคาโคตรดูดิมันสนุกมากเลย
ใช่ใช่
นี่ไง อยากเล่นแบบเดิมอยากเล่นแบบเดิมขอร้องนะแต่ว่าต้อง
ไอ้ของจริงอยู่นี
มันต้องเล่นทุกครั้งขอ่งจริง เออใช่
นี่อะไรอ่ะ
มันคืออะไรที่มันแกะมา
สั่งอะไรอันนี้สั่งอะไรมาไม่รู้นะครับอ่ะ
พวงกุญแจ
กุญแจเลโก้
เฮ้ย ถ้ามันเป็นตัวมันจะดีกว่านี้ฮะมันเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้เขาบอกว่าลอยน้ำได้จริงนะครับลอยได้
เออใจเย็นครับเฮ้ยมันอาจจะได้จริงก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันต้องลองอ่านรายละเอียดดูนะครับ
แต่ผม ว่ามีสิทธิ์ได้จริงนะเพราะข้างในเป็นลม
ถ้าลองก็ต้องลองตอนนี้ก่อน
ก็ต้องรออันนี้
มันก็แค่เปียกแต่ก็ต้องเช็ดนะถ้าเกิดมันไม่นะ
ผมว่าได้
เฮ้ย
นี่ ได้ตู้โชว์แล้ว
สวัสดีครับวันนี้ช่อง The Funny นะครับเราสองคนเช่นเดิมนะครับ นี่เป็นปัญญาอะไรดีครับ โอ้ยครับวันนี้ก็อยู่ในช่วง The Funny รีวิวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มารีวิวเลโก้ Jurassic World อีกแล้วนะครับโอ้ย แต่วันนี้ไม่ใช่ของ Jurassic World Dominion นะครับเป็น
อันนี้เป็นของโดมินิออนนะครับ
อันนี้เป็นเซตถือว่าเก่าแล้วนะครับ Dominion ก็ จะเป็นสองชุดที่ผมรีวิวไปก็ยังไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะครับก็ เพราะว่าผมชอบชุดนี้ก็อยากได้มานานแล้วนะครับ มันเป็นชุดพิเศษอะแบบว่าชุดเพิ่งมีก็ประมาณปีที่แล้วนี่มั้งหรือว่า2 ปีได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็แต่อันนี้ไม่ได้ไป ซื้อมา จากใน Lego Store เหมือน2อันนั้นนะครับแต่อันนี้ผมสั่งมาเลยนะครับที่ Shopee แล้วก็มาส่งแล้ววันนี้อะไรเดี๋ยวนี้แล้วก็รีวิวเลยเดี๋ยวนี้นะครับถึงได้เห็นว่าแพ็คกล่องอะไรอย่างนี้นี่ไงแล้วก็มีของแถมมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าอะไรนะครับโอเคก็ มันก็สมกับราคาโคตรดูดิมันสนุกมากเลย
ใช่ใช่
นี่ไง บอกว่านี่เอาลองให้ดูนี่นี่
อันนี้หนุกสนุกกว่าเล็กอีกสะใจดิ
ใช่ใช่มันบีบน้ำมันดีนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดียวใหญ่ๆเลย
ใช่ใช่
อะไรให้มันอีก
เออใช่
สองชั้น
มีข้างในให้มันอีก โอ้โห ข้างในนี้เสียงจริงไหมครับคุณผู้ชม
เสียงตดเลยนะครับ
ดีจริงนะครับใช่นะครับโอ้โหมันมาก เอาละเลโก้ของเอา อยากเล่นแบบเดิมอยากเล่นแบบเดิมขอร้องนะแต่ว่าต้อง
ไอ้ของจริงอยู่นี
มันต้องเล่นทุกครั้งขอ่งจริง เออใช่
นี่อะไรอ่ะ
มันคืออะไรที่มันแกะมา
สั่งอะไรอันนี้สั่งอะไรมาไม่รู้นะครับอ่ะ
พวงกุญแจ
กุญแจเลโก้
เฮ้ย ถ้ามันเป็นตัวมันจะดีกว่านี้ฮะมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ90 ปีเหรอไม่ใช่ดิ บ้าเลโก้มันถึง90 ปีเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม
นี่ที่สั่งมานะครับ
เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย ใช่อันนี้คือที่สั่งมาเลยนะเนี่ยอันนี้ของแถมเนี่ยอันนี้ของแถมอันเนี้ยดูดิอันนี้สั่งมาเนี่ยอันนี้แหละ
กล่องมาเริ่ม ของแถมใช่ นี่อันนี้คือแบบอยากได้มานานมากแล้วอ่ะ
ดูดิใส่มาแล้ว ดูกันที่มันแพ็คมาก็รู้แล้วว่ามัน
ใช่
ล้ำค่าแค่ไหนมันทองอ่ะ
แพ้มามันของแบบ
มันทองมันแหวนนะใช่ไหมเนี่ยเออเนี่ย
ของดีๆมูลค่า
เห็นไหมล่ะมันอยู่ในนี้อ่ะเอ
เนี่ยใส่มีโฟมกันอะไรให้หน่อยอยู่ในนี้
อ ใช่มีโฟมกันมาอย่างนี้อีกอ่ะนี่แหละ พวงกุญแจของเรานะครับมานี่เป็นไงสวยไหมคุณผู้ชม
นี่
นี่ข้างหลังก็มีเขียนเลโก้
เป็น เงินเป็นเหล็ก
เนี่ยเออใช่มันสกรีนแบบสลักได้ดีมากนะครับโอ้สวยงามมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อได้ไหมนะตรงนี้
นี่ไปติดกระเป๋าติดอะไรได้นะครับ
ใช่แขวนกระเป๋าเออผมไม่แขวนกระเป๋าดีกว่า
ส่วนเดี๋ยวของแถมเดี๋ยวจะไว้รีวิวคลิปหน้า
ดีเลย ใช่เดี๋ยวของแถมรีวิวหน้าก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผู้ชมเราก็เล่นแบบนี้กันตลอดแน่นอนอยู่แล้วแหละคลิปเวลาเรามีรีวิวอะไรโอเคปะเข้าเรื่องเถอะ ของแถมคืออันนี้นี่เองนะผมก็นึกว่าแถมอย่างอื่นที่แท้มันคือแถมเลโก้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะเก็บก่อนมันเก็บยากเลยกัน เวลาเช้าเวลาเช้าเวลาเช้าเช้าเช้า โอเค เก็บไปของที่เราซื้อมา
ใช่แล้ว
โอ้โห มารีวิวของแถมดีกว่า
ใช่ใช่
ไม่ของแถมของเรานะครับโอ้โห
ใหญ่กว่าของที่ซื้อที่สั่งมานะครับ
อันนี้บอกนะเดี๋ยวเผื่อบางคนคิดว่าเราซื้อนั่นแล้วนี่ของแถมจริงนะอันนี้ของซื้ออะเมื่อกี้คือทั้งหมดมันเป็นมุกนะครับแต่มันก็ไม่ต้องบอกหรอกคือคนเขามันไม่มีใครโง่ขนาดนั้นอยู่แล้วแหละ
ไม่มีใครเชื่อหรอก
ผมไม่ได้ใช้คำว่าโง่นะแล้วก็ไม่ได้ด่านะครับเดี๋ยวจะหาว่านี่จริงโอ๊ยหาพูดแล้วผิดหมด มาเป็นชุดอันนี้นะครับ บาริโอนิก ก็มีตัวบาริโอนิกมาไดโนเสาร์บาริโอนิกมันก็เป็นเรือนะครับเรือแบบว่าเหมือนกับจับแล้วขนไปอ่ะชุดนี้ตัวละครมันก็จะมีโอเว่นอีกแล้วนะครับแล้วก็มีการ์ดมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีเบบี้ไดโนเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับ
กาดนี่ที่แบบว่าที่
แล้วก็มีปลานะครับ
แบบที่แบบทำอะไรแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยถือว่า
อันนั้นมันกากครับ แล้วก็มีดาเลียสกับยาฟีน่านะครับตัวละครจากซีรีส์ Cretaceous นะครับแคมป์ Cretaceous ก็เป็นซีรีส์ของ Netflix นะครับไปดูกันนะครับซีซั่น5กำลังจะมาไปเดือนนี้แล้วนะครับ มาไปเดือนนี้ผมพูดตอนนี้นะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะครับมันอาจจะเป็นตอนนี้ที่มันฉายแล้วก็ได้นะครับ มาประมาณนี้21 กรกฎาคมมั้งจะไม่ผิดครับก็เอาจริงนะครับผมบอกไว้ก่อนผมบอกคุณผู้ชมไปก่อนเลยก็ได้นะครับว่านะที่ผมกำลังรีวิวอันนี้ก็อยู่เนี่ยไอคลิปที่ผมรีวิวบูอ่ะที่ผมดูก็อย่าลืมไปดูตัวไอนะครับที่รีวิวชุดบูไอกล่องเล็กของ Jurassic World Dominion อ่ะนั่นแหละอันนั้นผมก็ยังไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำนะครับก็
ตายแล้ว
เอ้ยยังไม่ได้อัดเอ้ยยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดต่อเลยด้วยซ้ำนะครับณตอนนี้ผมถ่ายอันเนี้ยมันก็นั่นแหละนะครับ เอ้ยออกมาโอ้โห
อุ้ย
ว้าวจะวางตรงไหนเนี่ย
นี่นะครับ
พอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เบอร์เริ่ม อันนี้เขาบอกว่าลอยน้ำได้จริงนะครับเราเล่น
เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยมันอาจจะได้จริงก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันต้องลองอ่านรายละเอียดดูนะครับ
เออแต่ผม ไม่เสียได้จริงนะเพราะว่าข้างในเป็นลม
ผมไม่กล้าลองวันนี้ถ้าลองต้องลองตอนนี้ก่อน
เออก็ต้องรอตอนนี้เอาไปละมันแค่เปียกไม่เสียหายอะไรอยู่
ลองไหมเดี๋ยวลองให้ดูนะครับไปลองนะมาลองน้ำตอนนี้ ผมยาว40 เซนติเมตรนะไม่รู้มันจะไม่รู้จะอ่านจะพอกันนะ โอเคลองดูวางนี้ไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะ ลอยน้ มันก็แค่เปียกแต่ก็ต้องเช็ดนะถ้าเกิดมันไม่นะ
ผมว่าได้
เฮ้ย
นี่ ได้ตู้โชว์แล้ว
โอ้ยอย่างนี้แหละ ลอยน้ำได้จริง
นี่
ผมก็ว่าได้อะแต่ว่ามันจะได้นานแค่ไหนหรือเปล่า
ได้มันได้ตลอดเลย
แต่ถ้าต่อเสร็จแล้วมันจะได้ไหม
แต่ถ้าต่อต่อมันหนักใช่ถ้าต่อมันหนัก
เพราะว่ามันจะหนักขึ้นไง
ไม่น่าได้ถ้า
ผมลองกดดูเฮ้ยคุณลึกมันแข็ง กดก็ไม่ลง
เนี่ยผมขอลองหน่อยขอลองกดนะ
เฮ้ยเอามันก็ไม่ลงอ่ะอย่าให้มันเปียกอย่าให้มันเปียกข้างในขอร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งคุณผู้ชมผมไม่รู้เลยผมซื้อมาผมไม่รู้เลยนะคุณผู้ชมไม่รู้เลยจริงโอเคไปรีวิวคนอื่นเถอะเราเช็ดก่อนนะครับ เป็นรอยมันบวมมั้ยเนี่ยคงไม่ใช่หรอมั้ง
ไม่ เกี่ยวเลยพลาสติกไม่ใช่ไม้มาวงบวม
โอเค ไป โอเคครับสรุปแล้วก็คือลอยน้ำได้จริงนะครับสุดยอดมาก
แต่แล้วไม่ได้คิดเลยเพิ่งคิดเกิดว่าจะไปแล้ว
คือ ใช่เพิ่งคิดเมื่อกี้แล้วก็แบบเอ้ยถ้าตั้ง
เอาตู้ปลามา
คือคิดดูดิ ถ้าเกิดสมมุติแบบแล้วซื้อตู้ปลามาเอามาตั้งในตู้
แต่ว่าทางตู้นี้ไม่พอ
เพราะว่าตู้อย่างนี้เนี่ยตู้นี้มันไม่มีไม่พอแล้วนะครับตู้ที่ผมตั้งโชว์ปกติตู้เต็มแล้วเดี๋ยวกะว่าจะซื้อที่อาร์มเพิ่มอยู่ แบบ ซื้อตู้ปลามาวันนี้ยาว40 เซนก็ซื้อตู้ปลาสัก50-60 เซนนะแล้วแบบใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเอาลอยอ่ะโอ้ย
ใช่
โอเคมาก็มาดูอย่างอื่นเลยก่อนนะครับเอาตัวเริ่มจากที่ตัวเจ้าบาริโอนิกก่อนนะมีเรือเล็กด้วยนะ ลืมบอก
มีแต่หัวแยกไปอยู่อันเดียว
ดูแกะนั้นให้ผมหน่อย
รู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่ากรรไกรหรือคัตเตอร์ มันเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่ามันเทคโนโลยี
ไม่เป็นไรครับก็ใช้ตรงนี้แกะดีกว่านะครับ
แต่ผมเป็นเลยดิ คุณผู้ชมดูนี่นะครับ
ที่ โอเวเดเชาเวเดเชาเวเดเชาเชาเชา
ไกลเสือกไม่คมอีก ทำให้มันดูง่ายๆ
เพลงจาก มันนี่ไฮ ส่วนคนบนโลกนะครับก็กำลัง เริ่มเพิ่งดูจบไปไม่นานนะครับช่วงนี้กำลังไอ้นี่แต่ผมดูแค่สเปนนะไม่ดูทางเกาหลี
ต้องให้จานมาสอนจริงนะคุณพาม
ผมใช้ก็ได้ไหมไม่ผมเป็นคนที่ถ้าเกิดอันนี้อะไรผมจะไม่ยอม
ผมตัดที่หลังเสร็จก่อนนะ
เปลี่ยนคำพูดอยู่แล้ว ผมอันนี้จะโอ้โหร้านนี้แกะง่ายนี่หว่า มันมีรอยปะให้โอ้โห แม่ นี่หางหรืออะไรวะเนี่ยเอานี่หัว โอเคนี่หาง
หัวหางหาง
เสียบไปดิ เสียบนะครับเสียบ นี่มือจิ้มไป จิ้มเสียบจิ้ม เสร็จละอ้าว โอ้ เล่นมุกอะไรกันอะไร5 บาท 10 บาทก็เล่นตลอดอะ
เล่นได้ป่ะได้
และ เรื่องนี้
ผมว่าได้อยู่ดี
ลองเดี๋ยวค่อยลอง นี่ครับเจ้าบาริโอนิกโอ้โห ไดโนเสาร์ค่อนข้างจะตัวโปรดผมนะ อันนี้ก็ชื่อกลิมนะครับตัวที่ตายใน Cretaceous ซีซั่น2นะครับที่โดนไออะไรวะ
กิมกับแกม
มิสกับทิป ยิงนะครับ โอเค หนึ่งในตัวโปรดผมเลยนะครับบาริโอนิกเป็นไดโนเสาร์ที่เท่มากนะครับปากแต่ละเท่ ไม่ใช่สไปโนซอรัสนะครับสไปโนซอรัสมันจะตัวใหญ่แล้วก็มีครีบแล้วก็มีครีบเฮียไม่ได้งอนเว้ย
มีงอน ไม่ งอนยืนหัว
เรียบไม่เอาไม่ดาเลียสเกือบแล้วมึง
เออ
เรียบร้อยดาเลียส โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยเพลงมันติดหูผมขออภัยนะครับคุณผู้ชม ยาสมิน่า
หยิบเสื้อชูชีพ
นี่นะครับ โอเค ซูมเอาแล้วกันนะครับ ไม่เห็นไม่ชัดก็เรื่องของคุณนะครับ ขอเล่นนะครับเราเล่นไป ต่อเรือเล็กก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรือใหญ่คงต้องสคริปต์เวลาแล้วนะครับ
อันนี้รังไข่นะครับรังไข่ไข่ ไม่ใช่รังไข่ที่นี่
ไม่ใช่รัง เอ้ยคุณเบิร์ก มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้วไอ้ร้องอย่างเงี้ย รู้แค่ว่าต้องไปกินมาแล้ว นี่ครับเรือเล็กโอเคนี่เรามาตอนเรือกันดีกว่านะครับ ไปดูกันตอนเสร็จโอเคงั้นเราคงต้องพูดกันเรื่องบุ้มนง
เรียบ
ลองอันเล็กนะครับ ว่ามันจะสามารถลอยได้ไหม
ลอยได้หรือเปล่า
อันนี้ผมขอลอยในนี้แล้วกันนะ
ผมว่าได้นะ ได้เนี่ยแต่ใส่อะไรเยอะ
โอเค มันไม่ล้มนะ
นี่น้ำเข้าไหมอ๋อไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ล้มนะ
ต้องจะใส่อะไรเยอะ
โอเค ได้อยู่ โอ้ยครับก็ จบแล้วครับสำหรับรีวิวอ๋อผมลืมบอกอย่างหนึ่งไปนะครับเมื่อกี้เพิ่งเจอก็เพิ่งสังเกตนะเพิ่งเห็นนะ
ไม่ใช่บอกว่าลืมนะบอกว่าเพิ่งรู้
ใช่ นะครับก็สรุปว่าลอยน้ำได้นะครับลอยน้ำได้จริงๆนะครับลอยแบบลอยจริงๆเลยอะแบบว่าลอยได้แข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงด้วยแต่ว่า
ใช่ ติดตรงสติ๊กเกอร์
เราแค่แบบเราเก่งสติ๊กเกอร์เราก็เลยไม่กล้าที่จะปล่อยมัน
คือกดไปมันยังไม่ลงเลยอะยังลอยได้แต่ว่า
ใช่แต่ตอนนั้นมันก็ตอนที่ก่อนที่จะแปะสติ๊กเกอร์ไงตอนนั้นมันไม่ต่อเลยต้นคลิปอะคุณผู้ชมก็เห็นแล้วเรากดไปแล้วมันก็ยังลอยอยู่มันยังไม่จมสักทีนะครับคือมันถือว่า
แต่กดไม่ใช่กดเบานะกดแรงอยู่นะ
ใช้ได้เลยถือว่า ใช่ถือว่าลอยได้จริงๆเลยลอยได้จริงจังนะครับ ก็ ถือว่าผมรู้สึกครับคือชุดนี้เจ๋งดีนะครับไม่เคยคิดเลยว่าจะเอามาลอยน้ำได้จริงนะแต่ว่ามันลอยน้ำได้จริงๆทั้งเรือเล็กเรือใหญ่นะเรือเล็กก็ลอยได้นะครับแต่ว่าเรือเล็กเนี่ยน่าจะลอยสบายกว่ามันก็นะทางเล็กกว่าก็ทำไม่มีอะไรเสียหายเท่าไหร่ด้วยถ้ามันหนักมันจะไอ้นี่แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับแต่เรือใหญ่มันมีสติ๊กเกอร์มาติดตรงนั้นแหละ ซึ่งแบบ มันก็ไม่ถึงกับโดนนะแต่ว่ามันพอดีอ่ะ
ถ้าน้ำกระเพื่อมมันก็นิดเดียวก็โดนแล้ว
คือแม้แต่นิดนึงมันก็น่าจะมีสิทธิ์โดนอ่ะเพราะว่า มันเพราะว่าน้ำอ่ะมันให้ถึงทุ่นพอดีเลย ดูความเจ๋งของมันดิ แล้วมันตั้งใจจริงๆนะครับคุณผู้ชมโอ้คือชุดนี้เจ๋งมากไม่เคยรู้มาก่อนนะก่อนซื้อคือผมเล็งมานานแล้วก็จริงแต่ว่า
แต่คือถ้ารู้ว่าถ้าตั้งใจว่าจะให้น้ำถึงทุ่นเนี่ยก็น่าจะควรที่จะเอาให้สติ๊กเกอร์มันเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่
ถ้าตั้งในเมื่อได้คิดมาแล้ว
ตั้งใจจะทำก็ควรให้สติ๊กเกอร์มันขึ้นไปไม่งั้นคนอาจจะลอยได้สบายกว่านี้เยอะเลยนะครับลอยน้ำได้ มันจะลอยน้ำได้ แบบ ไม่ต้องมีอะไรมากังวลเลยนะครับแต่ว่านี่มันนั่นแหละมันพลาดไปแล้วนะครับมันเอาสติ๊กเกอร์มาอย่างนี้มันก็ ทางที่ดีก็อย่าลอยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับแล้วก็ จะรีวิวเรื่องไหนอีกก็รออนาคตอีกไกลนะครับเพราะว่า เป้าหมายของผมที่สุดเลยก็จะเป็นจิกาโนโตโอซอรัสนะครับไอชุดนั้นใหญ่สุดที่ผมเคยให้ดูไป อันนั้นใหญ่ที่สุดก็กะว่า สักวันหนึ่งนี้ต้องมาครอบครองนะครับก็รอไปอันนั้นไม่รู้จะชาติไหนนะครับ โอเคก็ลืมกด subscribe กับช่อง The Funny นะครับแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยแล้วก็จะอัปเดตข่าวสารจะคอยแบบว่า โพสต์แจ้งอะไรต่างๆนานานะครับก็ว่าไป อยู่เรื่อยๆนะครับส่วนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ